ที่ห้องประชุมโรงแรมชาลองบลูทิก อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสำเริงม่วงสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝึกอบรม วิทยากรส่งเสริมคุณธรรม เพื่อส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมประจำจังหวัด ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายประชาสังคม ต่อต้านการทุจริต ด้วยมิติทางวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีนายขัตติยาชัยมณี วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทีทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีนายประมวลบุญมา หัวหน้ากลุ่มสมัชชาคุณธรรม และความร่วมมือนานาชาติ นายยงจิรายุอุปเสน ผู้จัดการสำนักส่งเสริมและขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคม ศูนย์คุณธรรม รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดวตรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน พร้อมผู้นำศาสนา และเครือข่ายคุณธรรมทุกสาขา หก จังหวัด ร่วมฝึกอบรมอย่างพร้อมเพรียงกัน นายขัตติยาชัยมณี วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า การฝึกอบรมวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมประจำจังหวัดครั้งนี้ เป็นการบูรณาการหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง หก จังหวัดประกอบด้วย เครือข่ายคุณธรรมจากจังหวัดกาฬสินธุ์ หนองคาย สุรินทร์ ขอนแก่น มุกดาหาร และมหาสารคาม ทั้งนี้เพื่อร่วมกันพัฒนากระบวนการสร้างความดีของคนในจังหวัด ตั้งแต่ระดับบุคคล ชุมชน อำเภอ สู่ระดับจังหวัด ตามกลไกประชารัฐ ด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนพัฒนาสังคม เชิงพื้นที่อย่างเป็นขบวนการ และมีเป้าหมายมีทิศทางคือให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข
เพราะฉะนั้นเมื่อชุมชน
รักษาผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน
คุณธรรม องค์กรคุณธรรมอำเภอคุณธรรมมารวมกัน ก็จะกลายเป็นจังหวัดคุณธรรมนะซึ่งซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราจะขับเคลื่อนไปให้ถึงจุดนั้นนะครับซึ่ง จังหวัดคุณธรรมเนี่ยก็จะมีอยู่สามระดับนะก็คือ ถ้าเราไม่สามารถดำเนินการตามเกณฑ์ที่เขาว่าไว้ได้เนี่ย นะเราก็จะได้เป็นแค่จังหวัดส่งเสริมคุณธรรม นะ ก็คือยังไม่ถึงแต่ถ้าได้เกณฑ์ที่เขากำหนดว่า มีองค์กรคุณธรรมมี ชุมชนคุณธรรม แล้วก็มีกิจกรรมตามที่เขาว่าเนี่ยเราก็จะได้เป็นจังหวัดคุณธรรมแต่ถ้าเราได้คะแนนดี นะครับเป็นระดับต้นๆเนี่ยเราก็จะได้รับการยกย่องเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ